สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะเยอะแล้วนะสนใจติดไปรวมกับเราก็คลิกลิงก์ใต้โอเข้ามานะครับมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมากเลยค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยแถมมีลิงก์ก็ซับนะสร้างรายได้กับท่านได้ด้วยนะครับไม่พลาดเลยสนใจสอบถามได้นะครับส่วนทีเด็ดเราคนนี้จะไปที่โปรตุเกสนะเป็นเบนฟิก้าเปิดบ้านพบปอร์ติโมเนเซ่นะเจ้าบ้านนะก็ต่อปปขออภัยครับต่อ2ลูกควบนะครับอยู่อันดับ1บนตารางนะเล่นดีมากส่วนปอร์ติโมเนเซ่อยู่อันดับ8เลยนะครับราคาก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะอันดับคะแนนก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะต่อแรงมากฟอร์ม6เกมหลังล่าสุดเบนฟิก้าชนะ 2-1 5-1 2-1 4-0 มียิงขาดอยู่แค่2เกมเท่านั้นใน6เกมหลังนะคิดว่า2ลูกควบแพ้นะครับมาดูเบนฟิก้านะ10เกมหลังล่าสุดนะฮะ total ชนะไปถึง7นะเสมอ1แพ้2โดยรวมถือว่าดีแต่บวกไม่ค่อยดีก็ต่อเยอะเนี่ยต่อ2ลูกนะ2ลูกควบ3ยิงไม่ถึงเลยบวกจริงๆก็3เกมนะบวกเสีย7เกมนะบวกแค่ 30% เท่านั้นนะครับเบนฟิก้าในบ้านก็ฟอร์มดีแหละ10เกมชนะถึง8นะเสมอ1แพ้เกมเดียวบวกไป5เสมอ1เสีย4ในบ้านก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การบวกสูงหน่อยนะครับถล่มจริงจังก็หลายเกมอยู่นะมาติโม่ 5-0 5-0 ยิงเยอะอยู่นะเปอร์เซ็นต์ในบ้านใช้ได้ปอติโมเนเซ่ทีมเยือนนะครับฟอร์มเจ้าเยือน10เกมหลังก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะชนะ2เกมเองเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง7นะเขามองว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะถึงต่อเยอะนะครับบวก2เกมเสียไป8เกมเปอร์เซ็นต์การบวก 20% เองน้อยมากนะส่วนเกมเยือนปอติโมเนเซ่10เกมหลังล่าสุดเกมเยือนเล่นดีกว่าชนะ4นะแล้วก็แพ้ไป6นะครับโดยรวมก็ถือว่าบวกไม่ค่อยดีนะบวกแค่ 40% ครับเพราะเสีย6ได้4เองก็ไม่น่าเกลียดมากว่าไม่ขาดว่ะเต็มที่2ลูกนะ <coughs> ยิงแค่2ลูกได้ตังเลยปอติโมเนเซ่นะราคาเบนฟิก้ามาที่2ลูกควบได้ 2.09 นะได้เต็มนะถ้าต่อแค่2ลูกได้ 1.8 สูงลองได้ 2.13 นะผมว่าลองดีกว่ามีโอกาสยิงไม่ขาดด้วยลอง2ลูกควบนี่แหละได้ 1.83 ที่ปอติโมเนเซ่ครับแพ้2ลูกนะแพ้2ลูกก็ถือว่าได้ตังค์เลยนะครับห้ามแพ้มากกว่านั้นนะแพ้ลูกนึงก็ได้ตังค์เสมอได้ตังค์นะครับลุ้นแค่ไม่แพ้เยอะก็พอนะครับคู่นี้ลองที่ปอติโมเนเซ่ครับส่วนคู่ที่2ฮะอยู่ที่ซุปเปอร์ลิก้าโปรตุเกสนะครับเป็นฟลามิเกาเปิดบ้านพบวิเซล่าเจ้าบ้านอยู่อันดับ14บนตารางส่วนทีมเยือนอันดับ11นะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปป ผลงานคู่นี้เจอกันมาเป็นวิซิล่าทีมเยือนดีกว่านะชนะ2ใน5เกมหลังเจ้าบ้านชนะเกมเดียว มาดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อยฟลามิกาฟอร์ม10เกมหลังล่าสุด ชนะไป4เกมเสมอ3แพ้3ใช้ได้นะ อัตราการบวกก็บวกไป4เจ้า1เสีย5%การบวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเจ้าบ้าน ฟอร์ม10เกมหลังฟลามิเกา10เกมชนะ5เสมอ2แพ้3ในบ้านเล่นดีนะครับบวกดีด้วยบวกไป6เสียแค่4นะเปอร์เซ็นต์การบวกในบ้านดี ส่วนทีมเยือนเวเซล่า10เกมหลังล่าสุดก็ชนะ2แพ้ไป3เกมนะก็เสมอ5ใช้ได้ว่ะ แต่อัตราการบวกก็ drop ลงหน่อยนะครับบวกไป3เกมเท่านั้นเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมนะฮะอัตราการบวกน้อยนะครับวิเซล่าเกมเยือนฟอร์ม10เกมหลังล่าสุดก็ชนะไป2เสมอ5แพ้3นะครับอัตราการบวกเกมเยือนดีบวกไป3เสมอ1เสีย4นะเปอร์เซ็นต์การบวกเกมเยือนใช้ได้ว่ะ คู่นี้มีโอกาสยันได้เหมือนกันนะแต่ผมเช็คราคาให้คู่นี้นะ ฟารามิเกาเปิดเจอวิเซล่านะอันดับคะแนนถือว่าใกล้เคียงกันทีมเยือนคะแนนดีกว่าด้วยซ้ำไป ราคาปปเจ้าบ้านได้เต็มนะครับลองได้ 1.84 ถ้าราคาเสมอเจ้าบ้านก็ 1.70 ลองได้ 2.28 ผมคิดว่าลองวิเซล่าเลยปปนะ 1.84 เสมอรับทรัพย์เลยเล่นดีด้วยวิเซล่าบวกดีด้วยนะครับมีโอกาสจบเสมอสูงเชียร์วิเซล่ารับทรัพย์ครับทีเด็ด2คู่วันนี้ชอบตามกันมาได้นะฮะทีเด็ดก็คัดมาแล้วนะ2คู่ทุกวันโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นมีด้วยนะแถมมีลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้กับท่านด้วยนะครับไม่พลาดเลยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ